And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ ถึงแม้ว่าเกมเนี่ยจะเปิดให้เราได้เล่นกันประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีบางคนนะครับผมที่ยังไม่ค่อยชอบ gameplay ในเกมภาคนี้นะครับผม แต่ก็มีส่วนหนึ่งนะฮะที่ชอบในการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีความท้าทาย มีอะไรใหม่ๆ มาให้ได้ลองเล่นกันนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนที่เปิดแพ็คในช่วงนี้เนี่ยมีน้อยนะครับผม ถึงแม้ว่าจะมี Legendary Card ออกมานะ เป็น Legendary Card ที่เป็นทีมชาตินะครับ อันนี้ปีโลนี่ก็ร่างใหม่นะครับ ไมเคิลโอเว่น ยานโคเลอร์นะ 3 คนนี้นะครับผม รวมถึง Featured Player อีก 4 แพ็คด้วยกันนะฮะ ยาวๆ อีก 17 วันเลยครับผม หมดเขตนะครับผมสำหรับ Great Finisher ตัว Featured Player นะฮะ ก็เปิดฟรีไป 1 ครั้งนะ บางคนก็แค่เปิดฟรีไปนะครับผม ส่วนแพ็คอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีใครเปิดนะครับ คืออาจจะแบบว่ายังลองเชิงอยู่อีกส่วนหนึ่งก็คือแบบตัว standard เนี่ยมันก็เอามาเล่นได้นะครับผมก็สู้กันได้อยู่นะครับ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าวันที่ 16 พฤหัสหน้านะครับมันจะมี premium pack มาไงแพ็คละ1,500แพ็คละ 2,000 แบบเหมาแพ็คไปเลยนะครับผมบางคนก็เลยแบบยังไม่ค่อยเปิดแพ็คพวกนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมเองนะอันนี้ส่วนตัวนะผมอยากได้นักเตะบางคนในบางแพ็คนะครับในคลิปนี้ก็เลยจะมาตามล่าซะหน่อยนะครับไอตัวแพ็ค Great Finishers ตรงนี้เนี่ยก็มีเปิดฟรีไปแล้ว 1 ครั้งนะครับผมนี่เปิดฟรีไปแล้วคนละ 1 ครั้งนะครับผมก็เหลืออีก 3 ครั้งนะครับผมที่ยังไม่ได้เปิดนะ ID นี้เนี่ยผมเปิดได้เลวันดอฟสกี้ไปแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับผมส่วนตัวอื่นนะเบนเซม่าตัวนี้ผมก็เปิดได้ ID อื่นนะเบนเซม่าที่เป็น Deep Lying Forward นะครับที่รีวิวไปแล้วนะครับผมซาร่าก็น่าสนใจนะ โรนัลโดเนี่ยผมมี Legendary Card อยู่แล้วนะครับโรนัลโดร่างนี้ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับผมอิมโมบิเล่เวลาฮวิสเนี่ยผมลองเล่นแล้วนะใน mobile เหมือนจะไม่ค่อยโหดเหมือนใน PC ไม่รู้สิ อาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะใน mobile ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเข้ามือแต่ใน PC ผมเล่นเข้ามืออยู่นะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอาจริงๆแพ็คเนี่ยผมอยากได้ ซาร่า1ตัวนะสำหรับ ID นี้นะ ID นี้นะผมอยากได้ซาร่า1ตัวนะครับผมก็เหลือเปิดอีกสัก 2 ครั้งนะครับ เดี๋ยวดูชั่งใจก่อนว่าจะเปิดหรือเปล่านะแพ็คนี้นะ แต่แพ็คที่ผมอยากได้ก็คือนี่ฮะ Magic Moment Star นะครับผมเปิดไปแล้ว 1 ครั้งนะครับผมตอนที่เกมเปิดมาให้เราเล่นกันวันแรกเลยนะ ผมเปิดวันแรกตอนที่รีวิวสดๆไปนะครับ ได้โลคาตอรี่ไปนะครับผมตัวนี้นะ ก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับผมในแพ็คเนี้ยผมอยากได้บูโน่ครับผมอยากได้บูโน่กับเฟรงกี้เดยองฮะสองคนนี้นะครับ สองคนเนี่ยผมอยากได้ 2 คนนี้หลักๆนะฮะเดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับอีก 2 รอบนี่จะได้หรือเปล่านะฮะโดยเฉพาะบูโน่นะผมชอบสาย hole player มากเลยนะครับส่วนแพ็คนี้นะครับอยากได้หลายตัวเลยนะเอ็มบัปเป้ก็อยากได้นะครับวินิซิอุสจูเนียร์นะฮะก็อยากได้นะครับผมซานโชก็อยากได้นะครับผม3แล้ว นะ แม็กซิแมงแม็กซิแมงไม่อยากได้แม็กซิแมงอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น Deep Lying Forward นะ แล้วก็ตัวอื่นไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะส่วนตัวนะส่วนตัวนะ อาดามาตาเล่ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เนี่ยอยากได้ 3 ตัวเนี่ยวินิซิอุสนะครับผมเอ็มบัปเป้แล้วก็ซานโชนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดดูแพ็คนี้นะครับผมเปิดทั้ง3ครั้งเลยจะได้หรือเปล่านะครับส่วนกองหลังนี่ก็น่าสนใจฮะโอ้ยน่าสนใจทั้งทุกแพ็คเลย <laughs> เผลอๆจะเปิดหมดเลยหรือเปล่า อยากได้วารานครับอยากได้วารานนะฮะอุปาเมกาโน่นะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่ได้คิดว่าจะเหมาแพ็คบาเยิร์นนะแพ็คไอตัวแพ็ค พรีเมียมนะครับผมที่มีอุปาเมกาโน่เป็น Legendary Card นะครับผม ตัวฟีเจอร์นี้ก็น่าสนใจนะฮะผมว่าผมจะลองเปิดแพ็คนี้ก่อนเลยฮะ กองกลางครับกองหน้านี้อาจจะเอาไว้ก่อนกองหน้าอาจจะไว้ก่อนนะครับผม Great Finisher ในกองหน้าผมมีเยอะแล้วผมจะเปิดตัวนี้ก่อนเลยครับผมกองกลางนะครับผมเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสอีก2ครั้งนะครับผมขอบูโน่นะฮะกับเฟงกี้ดิยองนะครับผม2คนนี้นะคนใดคนหนึ่งได้ก็ดีใจแล้วนะครับสำหรับการเปิด2ครั้งแต่ว่าการเปิดแพ็คแบบใหม่เนี่ยมันจะไม่มีการเปิดซ้ำนะครับทุกคนตัวไหนที่เปิดไปได้แล้วก็จะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับแต่ผมเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็เหลือโอกาสอีก2ครั้งนะครับเอาไปครั้งแรก ขอบูโน่หน่อย hole player ยังชอบเลย ไป บูโน่ ไปพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกจ๋า พรีเมียร์ลีกจัดจ้า โอ้โห4ดาว โอ้ เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็เป็น hole player หรือเปล่าครับฟาเบียนเวียสนะครับโอเคครับได้อยู่ชอบชอบชอบ Playing Style เป็น hole player นะครับ team play style team play style possession game หลักๆนะครับผมโอเค เจ๋งฮะถึงแม้จะเป็น68เท่านั้นนะครับผมแต่ก็โอเคแหละนะเข้าทางผมเลยนะครับ possession game ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้อยู่ เหลืออีกครั้งหนึ่งครับเหลืออีกครั้งหนึ่งฮะขอ hole player อีกตัวหนึ่งนะบูโน่ได้ไหม จะเจ๋งมากเลยนะครับผมเอาไว้ support กันได้หลายตัวนะหรือว่าเฟงกี้ดิยองก็ได้ครับ2ตัวนี้นะโอเค ได้อยู่ครับ ครั้งสุดท้ายครับไป พรีเมียร์ลีกหรือไปลาลิก้าให้ผมหน่อย มาหน่อยจ้า เปิดเสียงเพลงไม่ได้นะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> ซีรีอาโอ้ย5ดาวซีรีอา5ดาว ใครเอ่ย จำไม่ได้ว่ามีใครบ้างในแพ็คนี้ซีรีอา คาฮาโนกลู Creative Playmaker นะครับ Possession Game 70อาจจะเอาไว้เป็นอะไรเป็นตัวเลือกฮะแต่ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ หมดไปแล้วครับและแพ็คมันก็จะหายไปเลยนะฮะแพ็คไหนที่เราเปิดแล้วนะครับ มาดูแพ็คนี้ดีกว่าฮะแพ็คนี้ผมคงต้องเปิด3ตัวเลยนะครับผมก็อยากได้เอ็มบัปเป้นะครับอยากได้เอ็มบัปเป้วินิซิอุสจูเนียร์นะครับแล้วก็ซานโชนะฮะเป้าหมาย3คนนี้นะครับผม ขอก่อนเลย1ตัวไป ใครไม่เปิดผมเปิดเอง เอ็มบัปเป้มาหน่อยไปลีกเอิงไปลีกเอิงลีกวันลีกวันมันจะขึ้นว่าลีกวันนะ ซีรีอา5ดาว โอ้ไม่ใช่3ตัวที่เราต้องการแน่นอน โอ้ยดิบาล่าดิบาล่ายังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันดิบาล่า แต่เล่นตัว standard ไปแล้วนะแต่ feature ตัวนี้ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้รีวิวนะคือผมยังไม่ได้รีวิวนักเตะใน eFootball 2022 เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้รีวิวนะครับผมก็แนะนำได้เลยนะครับว่าอยากจะเห็นรีวิวคนไหนก่อนนะครับผมโดยเฉพาะนักเตะในแพ็ค feature player พวกนี้นะครับผม ดิบาล่าครับครั้งแรกผ่านไป ครั้งที่2ขอเอ็มบัปเป้หน่อยดิ ขอน้องเอ็มมาเล่นหน่อย ยังไม่ได้เล่นน้องเอ็มแบบจริงจังเลยนะในเกมภาคนี้นะผมเล่นโรนัลโดหนักมากยังไม่ได้ลองเล่นตัวอื่นเลยนะ เลวานก็ไม่เคยลองเลยลีกเอิงเว้ย5ดาว ลีกวันเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ สุดยอดได้ลองแล้วโอเค ได้ลองแล้วได้ลองแล้วจ้าพี่น้องจ๋า บอกอยากได้ก็ต้องมาเลยน้องเอ็มน้องเอ็มมาแล้วจ้ะ เอ็มบัปเป้ ได้แล้วโอเคสมใจอยากสมใจอยาก เอ็มบัปเป้เป็น goal poacher นะครับผมแล้วก็ Possession Game 70 นะครับ Quick Counter 76 นะฮะโอเคได้อยู่ได้ทั้ง2สายอะทั้งสายสวนกลับแล้วก็สายต่อบอลนะครับผม เอาละครับเอ็มบัปเป้ได้แล้วนะครับผมเหลืออีกตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผมปีกสำรองวินิซิอุสจูเนียร์นะครับผมกับซานโช วินิซิอุสจูเนียร์กับซานโชนะครับผมปีกขวาก็มีลาฟาซินวากับอดามาตาโอเล่ใช่ปะ ตัวอื่นไม่ค่อยอยากได้อะอยากได้ปีกซ้ายนะ ปีกซ้ายผมใช้เนมาอยู่นะฮะอาจจะเป็นสำรองได้นะครับผมซานโชหรือวินิสนะวินิจูเนียร์วินิจูเนียร์ซานโช <coughs> พรีเมียร์ลีกหรือว่า Spanish League ลาลิก้านะครับลีก้าลีก้า ถ้าไปสเปนจะขึ้นว่าลีก้านะฮะ5ดาวโอ้ยซาเน่โอ้ย ซาเน่ก็ปีกซ้าย เปิดใจหน่อยเปิดใจหน่อยเปิดใจหน่อยลองหน่อยลองหน่อยเปิดได้มาก็ต้องลองหน่อยนะครับซาเน่ ซาเน่นี่เป็น prolific winger นะครับผมposition กับ quick counter ใน64นะครับผม out wide 75 เลยนะสาย out wide นะครับสายเล่นด้านกว้างและเล่นริมเส้นมากกว่านะครับผมก็3ครั้งเลยนะครับผมสำหรับแพ็คนี้ ส่วนกองหลังผมขอเปิดสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับผมขอลุ้นอุปาเมกาโน่นะตอนนี้ทองเหลือ 2,040 นะฮะเดี๋ยวเก็บไว้เปิดแพ็ค premium pack ด้วยนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมเพิ่มแต่ขอเปิดครั้งเดียวพอสำหรับกองหลังนะขออุปาเมกาโน่หน่อย มา ตัวสุดท้าย <coughs> ใครไม่เปิดผมเปิดเอง มาอุปาเมกาโน่ครับ ไปเยอรมันให้หน่อย วาบเข้าไปลีก้าว่ะ4ดาวปีเก้แน่เลย อ๋อไม่ใช่ปีเก้ <coughs> อด <laughs> อดไปใครเนี่ย4ดาว เดียโก้คาร์ลอสเหรอ เดียโก้คาร์ลอส โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็เปิดแค่นี้ก่อนนะฮะสำหรับกองหน้าเนี่ย ผมมีล้นทีมเอาจริงๆนะ เลวานก็ไปลองเล่นแล้วนะครับจริงๆก็อยากได้ซาร่ามาเป็นแบบสำรองเมสซี่นะแต่ว่าเอาหน่อยสิอ่ะรอบนึงละรอบนึงเผื่อได้ซาร่าขอรอบนึง100เพราะยังไงมันก็ไม่ครบ 2,000 ผมยังไงผมต้องเติมเพิ่มเพื่อเปิด ซื้อแพ็คพรีเมียมอยู่แล้วขอ100เดียวขอ100เดียวขอซาร่านะไปอังกฤษลีก ไปอังกฤษหน่อย ซาร่านะตัวเดียวโอ้โหซุปเปอร์ลีก2ดาว โอ้ย อะไรวะเนี่ยตัว2ดาว แต่ไม่แน่นะอาจจะมีเพชรในตมก็ได้นะพรุ่งนี้ต้องลองเล่นครับผม เบสิส โอเคประมาณนี้ฮะทุกคนพอก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวดูผลประกอบการก่อนเอาแค่นี้ก่อน ผลประกอบการนะครับเปิดไปกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 คนนะครับเปิดไป7คนนะครับผมก็ได้เอ็มบัปเป้ที่ต้องการนะเอ็มบัปเป้ ฟาเบียนเวียสนะครับผมใช้ได้อยู่นะฮะส่วนซาเน่ก็เดี๋ยวลองใช้ดูเดี๋ยวลองใช้ดูนะครับดีบาร่าก็เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับผมส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ อาจจะเก็บไว้ก่อน <laughs> ต้องประหยัดตัว up level หน่อยนะครับแต่อย่าลืมนะฮะนักเตะที่เราเปิดใหม่ในเกมภาคนี้เนี่ยมันจะมีสัญญา365วันเลยนะครับผมก็คือเล่นได้ยาวๆทั้งปีนะครับผม ก็โอเคครับสำหรับใครที่เปิดเหมือนผมนะฮะก็คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับว่าเปิดได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่านะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้รีวิวนักเตะคนไหนที่เป็น featured player นะฮะในแพ็คพวกนี้นะครับผมสามารถแนะนำได้เลยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจริงๆครับสวัสดีครับ ล็อกไปก่อน